สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายนก่อนอื่นนั้น ผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายนครับเลข 5 ตัวออก 32855 32855 เลข 3 ตัวบนออก 855 855 เลข 2 ตัวบนออก 55 เลข 2 ตัวล่างออก 64 64 ครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลข 3 ตัวบนออก 020 เลข 2 ตัวล่างออก 12 หวยฮานอยพิเศษเลข 3 ตัวบนออก 284 เลข 2 ตัวล่างออก 38 หวยฮานอยธรรมดาเลข 3 ตัวบนออก 921 เลข 2 ตัวล่างออก 72 72 72 ครับ